ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนปั้มไลค์นะครับ ยอดขึ้นไวและราคาถูกนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับก็ให้มาหน้า Google นะครับ แล้วก็ search คำว่า u4panel ได้เลยนะครับ สำหรับใครนะครับที่ไม่อยาก search นะครับ หรือขี้เกียจ search นะครับ เดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์ให้นะครับ พอ search เข้ามานะครับ ก็จะเจอเว็บเป็นตัวแรกแบบนี้เลยนะครับ ก็ให้ทุกคนคลิกเข้าด้านในได้เลยนะครับ พอคลิกเข้ามานะครับ จะเจอหน้าตาเว็บไซต์นะครับ เพิ่มยอดไลค์เพิ่มผู้ติดตามนะครับ ได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะครับ ส่วนใครนะครับที่ยังไม่มีสมาชิกนะครับ ก็ให้มาด้านขวาตรงนี้นะครับ มาตรงสมัครสมาชิกนะครับ ปรากฏเข้ามานะครับ ก็จะมีชื่อผู้ใช้ให้ใส่นะครับ อีเมลครับ รหัสผ่านนะครับ ยืนยันรหัสผ่านนะครับ ก็ให้เพื่อนๆกรอกข้อมูลให้ครบถ้วนทั้ง 4 ช่องนี้นะครับ และอย่าลืมติ๊กถูกด้านล่างตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วกดสมัครได้เลยนะครับ พอกดสมัครเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้ทุกคนลงชื่อเข้าใช้นะครับ ตอนนี้ผมมาเข้ามาสู่หน้าตาเว็บไซต์นะครับ u4panel เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเว็บชาวต่างชาตินะครับ ราคาถูกนะครับ พอเข้ามาหน้านี้แล้วนะครับ ก็ ให้มาเปลี่ยนตรงด้านบนตรงนี้นะครับ เปลี่ยนเป็นประเทศไทยนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็มาเปลี่ยนค่าเงินนะครับ เปลี่ยนค่าเงินนะครับ อันนี้ก็จะเป็นค่าเงินไทยแล้วนะครับ ด้านตรงกลางนี้ก็จะมีแยกเป็นหมวดหมู่แบบนี้เลยนะครับ ให้ทุกคนเลือกใช้นะครับ จะมี Facebook นะครับ YouTube TikTok IG นะครับ แล้วก็อื่นอีกมากมายเลยนะครับ ก็ ให้เพื่อนๆเลือกใช้ได้เลยนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาใช้เป็นของ Facebook ให้ดูนะครับ ก็ให้คลิกที่ Facebook ครับ แล้วก็เลื่อนลงมาตรง ครับ แล้วก็เลือกเป็นตัวแรกที่เลือกอยู่นี้เลยนะครับ เลื่อนลงมานะครับ ตรงบริการนะครับ เดี๋ยวผมก็จะเลือกใช้เป็นตัวแรกนี้เลยครับนี่นะ คำแนะนำก่อนสั่งซื้อกว่าตรงนี้ด้วยนะครับ ในส่วนของลิงก์นะครับ ก็ให้มาที่หน้า Facebook แบบนี้นะครับ แล้วก็เลือกโพสต์ที่ทุกคนต้องการจะปั๊มนะครับ เดี๋ยวผมจะเลือกเป็นโพสต์นี้เลยแล้วกันนะครับ ก็ให้คลิกที่เวลาตรงนี้นะครับ ก็คัดลอกลิงก์ด้านบนนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ อย่าลืมเปิดโพสต์เป็นสาธารณะก่อนทำการสั่งซื้อทุกครั้งด้วยนะครับ ถ้าไม่เปิดยอดก็จะไม่ขึ้นนะครับ แล้วก็นำลิงก์มาใส่นะครับ ปริมาณนะครับ ขั้นต่ำ10 ไลค์นะครับ เดี๋ยวนี้ผมจะมาลองซัก 100 ไลค์ให้ดูนะครับ ค่าบริการก็ จะอยู่ที่ ไม่เกิน 2 บาทนะครับ ก็ถือว่าถูกมากๆเลยนะครับให้ทุกคนกดสั่งซื้อได้เลยนะครับ ปรากฏสั่งซื้อนะครับ ทางเว็บจะแจ้งนะครับ ระบบได้รับการสั่งซื้อของคุณเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่นะครับ ก็จะมาขึ้นแจ้งแบบนี้กับทุกคนเลยนะครับ ว่าคำสั่งซื้อเสร็จสิ้นนะครับ แล้วก็มาที่หน้าประวัติการสั่งซื้อนะครับนี่นะครับ จะเป็นการสั่งซื้อที่ซื้อไปนะครับ ก็จะมาแจ้งสถานะอยู่ด้านหลังตรงนี้นะครับ ตอนนี้ก็กำลังรอดำเนินการอยู่นะครับ ในช่วงรอดำเนินการนะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาอธิบายในเว็บนะครับ ว่าใช้งานยังไงนะครับ หรือมีอะไรบ้างนะครับ สำหรับใครที่ยังไม่รู้หรือยังไม่เคยใช้นะครับ เติมเงินนะครับ ช่องทางการเติมเงินจะมี 3 ช่องทางให้เลือกใช้นะครับ จะมีสแกน QR Code ทุกธนาคารนะครับ เหรียญคริปโตต่างประเทศนะครับ แล้วก็ตัวที่ 3 ก็จะเป็นเฮลาเกตนะครับ ก็จะมีช่อง 3 ช่องทางให้เลือกใช้การเติมเงินครับนี่นะครับ มาดูที่บริการกันต่อนะครับ บริการนะครับจะมีหลากหลายบริการให้ทุกคนเลือกใช้เลือกดูนะครับ หรือว่าเลือกซื้อผ่านทางนี้ก็ได้เช่นกันนะครับ จะมี Facebook นะครับ YouTube TikTok IG นะครับ แล้วก็อื่นอีกมากมายเลยนะครับ ก็ ให้เพื่อนๆเลื่อน ดูด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็จะมีหลากหลายให้เลือกใช้นะครับ หรือใครจะคลิกดูตรงคำอธิบายตรงนี้ก็ได้เช่นกันนะครับ พอคลิกเข้ามานะครับ ก็จะเจอข้อความแจ้งอยู่ด้านในนี้นะครับ หรือว่ากดสั่งซื้อผ่านทางนี้ก็ได้เช่นกันนะครับ แนะนำเพื่อนนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากมีรายได้เสริมนะครับ ก็เพียงแค่ คัดลอกลิงก์ด้านซ้ายนี้นะครับ แล้วส่งต่อไปให้เพื่อนนะครับ ก็จะได้รับอัตราค่าคอมมิชชั่น 5% กันด้วยนะครับ ตัวช่วยเหลือนะครับ ถ้ายอดใครไม่ขึ้นนะครับ ยอดขึ้นช้านะครับ หรือทำไม่เป็นนะครับ ในส่วนนี้ก็เป็นการทักหาบินผ่านหน้าเว็บไซต์เลยนะครับนี่นะครับ เดี๋ยวผมขอกลับไปดูเลยแล้วกันนะครับ ว่าตอนนี้ยอดไลค์เริ่มทยอยขึ้นยังนะครับ เดี๋ยวผมกด refresh 1ทีนะครับ ตอนนี้ยอดไลค์ก็เริ่มทยอยขึ้นมาแล้วนะครับ ตอนแรกก็มีคนดู มีคนกดไลค์อยู่0คนนะครับ ตอนนี้ก็ขึ้นมาเป็น60คนนะครับเดี๋ยวผมจะตัดตอนที่ยอดไลค์ขึ้นครบเลยแล้วกันนะครับ ตอนนี้ยอดไลค์ก็ขึ้นมาครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากที่ผมตัดไปไม่นานนะครับ ไม่เกิน 1-2 นาทีก็ขึ้นมาครบแล้วนะครับถ้าเพื่อนๆท่านใดสนใจนะครับ จะปั้มไลค์นะครับ ยอดขึ้นไวและราคาถูกแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์นี้ให้นะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ ก็คลิกลิงก์ที่ใต้คอมเมนต์นี้แล้วลองเข้ามาใช้กันดูนะครับ สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ